สวัสดีครับ พบกับชีวประวัติและเรื่องราวน่าสนใจของนายพลมือปราบภูธรนามกระเดื่องแผ่นดิน พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชในตอนที่ห้า แรงอธิษฐาน ผู้การหลวงอัฐวิโรจน์บัณฑิต ได้แจ้งเรื่องนั้นให้ว่าที่ร้อยตำรวจตรีทั้งสองทราบแล้ว ก็ได้ร่างคำสั่งไว้ ร่างคำสั่งเสร็จยังไม่ทันได้สั่งพิมพ์ท่านก็เกิดมีกิจธุระด่วนที่จะต้องไปทำที่กรุงเทพ จึงยื่นร่างคำสั่งไว้ให้พนักงานการพิมพ์ คือสิบตำรวจโทอ้นกาญจนมาศแล้วมอบหมายให้ผู้มีอำนาจรักษาการแทนเซ็นคำสั่งได้ ซึ่งสมัยนั้นกองบังคับการตำรวจภูธรเขตยังไม่มีตำแหน่งรอง เมื่อผู้บังคับการไม่อยู่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ให้นายตำรวจที่มียศสูงสุดในขณะนั้นทำหน้าที่รักษาการ ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆแทนได้ ซึ่งตอนนั้นผู้ที่มียศสูงสุดก็คือร้อยตำรวจโทขุนสำริดผู้กำกับการกองตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เมื่อพนักงานการพิมพ์คือสิบตำรวจโทอ้นกาญจนมาศได้คำสั่งนั้นมาพิมพ์ก็ไม่ทราบว่าเกิดผิดพลาดอย่างไรจึงได้พิมพ์เป็นว่าให้ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัญญัติณนครไปประจำการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ไปประจำการจังหวัดพัทลุงซึ่งกลับกันกับคำสั่งเดิมของท่านผู้การคือหลวงอัฐวิโรจน์บัณฑิต เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จ พนักงานการพิมพ์ก็นำเสนอรักษาการแทนผู้บังคับบัญชาการ คือร้อยตำรวจโทขุนสำริดเพื่อเซ็นอนุมัติคำสั่งร้อยตำรวจโทขุนสำริดก็ไม่ได้อ่านทวนคำสั่งเพราะเข้าใจว่าที่พิมพ์มานั้นถูกต้องแล้วจึงเซ็นอนุมัติไปตามนั้นเสร็จแล้วก็เรียกว่าที่ร้อยตรีตำรวจทั้งสองเข้าเซ็นรับทราบคำสั่งโดยเรียกว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์เข้าไปก่อนเมื่อได้รับแจ้งว่าจะย้ายไปประจำการจังหวัดพัทลุงว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรตกใจเล็กน้อยแต่ก็ตื่นเต้นดีใจเกินจะมาสนใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคำสั่งเดิมกระยิมยิ้มย่องในใจเซ็นรับคำสั่งแล้วออกมาบอกเพื่อนคู่หูคือว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัญญัติณนครว่ากูได้ไปพัทลุงแล้วโว้ยเอ็งต้องไปสุราษฎร์ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัญญัติมิได้ตั้งความหวังไว้ว่าจะต้องประจำการที่จังหวัดไหน เพราะไม่ได้มีความผูกพันกับท้องที่ใดเป็นพิเศษ คิดว่าผู้บังคับบัญชาเห็นสมควรจะให้ไปประจำการที่ไหนก็จะไป จึงไม่ได้โต้แย้งคำสั่งนั้น รับทราบคำสั่งแล้ว ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ก็ได้เดินทางไปประจำการยังจังหวัดพัทลุง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัญญัติณนคร ก็ไปประจำการยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีนั้นเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พัทลุงกำลังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน โจรผู้ร้ายชุกชุม ชื่อเสียงของเสือร้ายแต่ละคนโด่งดังกว่าชื่อเสียงของเจ้าเมืองเสียอีก จึงไม่น่าแปลกใจอะไรเลย ที่ในปัจจุบันพัทลุงเป็นจังหวัดเดียวที่มีอนุสาวรีย์ของโจรก็คือดำหัวแพร ถึงแม้ว่าจะมีนักวิชาการบางคนคัดค้านว่า อนุสาวรีย์นั้นพระคณาไสยสุนทรสร้างขึ้นเพื่อมิให้ประชาชนเอาเยี่ยงอย่าง แต่ที่ผมเห็นกับตาก็คือ มีชาวบ้านชาวเมือง เอาพวงมาลัยไปบูชาไม่ได้ขาด จึงไม่แน่ใจว่าคำคัดค้านของนักวิชาการท่านนั้นจะถูกต้องแค่ไหน ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดพัทลุง โดยจิตใจฮึกเหิมเต็มกำลัง ทั้งนี้ก็เพราะมีแรงผลักดันอยู่สองทางก็คือ หนึ่ง เพราะคำสบประมาทของผู้บังคับบัญชาที่คิดว่าตนตัวเล็ก เกรงจะไปเพลี่ยงพล้ำแก่โจรผู้ร้าย อันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่กรมตำรวจ สอง ต้องการจะไปฝากตัวเป็นศิษย์ของปรมาจารย์ทองเท่า เจ้าสำนักเขาอ้อ ตักกศิลาทางไสยเวทของภาคใต้ในขณะนั้น ซึ่งหากนับต่อเนื่องกันตามสายเลือดแล้ว ปรมาจารย์ทองเท่ารูปนี้ก็มีศักดิ์เป็นญาติทางฝ่ายมารดาของว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ กล่าวคือญาติทางฝ่ายมารดาของว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์นั้น แต่เดิมนิยมในทางนักเลง เป็นนักเลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังสองคน ก็คือนายทองกับนายดำ ต่อมาสองคนนี้เกิดพลาดท่าไปฆ่าคนตาย จึงต้องหนีออกจากบ้านเกิดเมืองนอนที่นครศรีธรรมราช แยกย้ายกันไปหลบซ่อนในต่างถิ่น นายทองไปมีครอบครัวตั้งรกรากใหม่อยู่ที่เขากอบ ก็คือตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังในปัจจุบัน ส่วนนายดำไปมีครอบครัวอยู่ที่พัทลุง ต่อมามีลูกหลานหว่านเครือหลายคน ลูกชายของนายดำคนหนึ่ง ภายหลังได้บวชเป็นพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมถึงขั้น และศึกษาทางไสยเวทจนเชี่ยวชาญ มีชื่อเสียงโด่งดัง และได้เป็นสำนักไสยเวทที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ รู้จักกันในนามสำนักเขาอ้อ หรือเขาอ้อ ซึ่งก็คือปรมาจารย์ทองเท่านั่นเอง ด้วยความคิดว่าตัวเองก็เป็นลูกหลานหว่านเครือของปรมาจารย์ทองเท่าคนหนึ่ง ประกอบกับมีความสนใจในทางไสยเวทมาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่ม เมื่อได้ไปอยู่จังหวัดพัทลุง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรก็พยายามที่จะหาโอกาสไปฝากตัวเป็นศิษย์สำนักเขาอ้อ แต่เป็นที่น่าเสียดาย เมื่อว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ เดินทางไปถึงพัทลุง ปรมาจารย์ทองเท่าถึงแก่มรณภาพ ถึงแก่มรณภาพพอดี ในสำนักมีศิษย์เอกคือพระอาจารย์เอียดขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักแทน อีกทั้งเมื่อไปถึงพัทลุงใหม่ๆ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรคิดถึงแต่คำสบประมาทของผู้บังคับบัญชาจึงเร่งสะสางคดีต่างๆที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จสิ้น โจรผู้ร้ายอุกฉกรรจ์ที่ตำรวจรุ่นก่อนๆจับตัวไม่ได้ ก็รีบออกไปสืบหา หมายจะจับตัวโชว์ผลงานให้ผู้บังคับบัญชาดู เพื่อจะให้เห็นว่าถึงตนจะตัวเล็ก แต่จิตใจและความสามารถไม่ได้เล็กเหมือนตัว ด้วยเหตุนี้เมื่อไปถึงพัทลุง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรก็เร่งปฏิบัติหน้าที่ ทำการจับกุมคนร้ายไม่เว้นแต่ละวัน ได้ข่าวว่ามีผู้ร้ายอยู่ที่ไหนก็จะรีบไป ไม่เคยนึกกลัวเกรงอันตรายอันเกิดจากโจรผู้ร้าย เหมือนตำรวจรุ่นก่อนๆ ด้วยการปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง มีผลงานปรากฏเด่นชัดเรื่อยๆ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ไปประจำการอยู่ที่จังหวัดพัทลุงได้เพียงหกเดือน ก็ได้ติดยศเป็นร้อยตำรวจตรี จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวอัตชีวประวัติของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชในตอนที่ห้า แล้วพบกันใหม่ในตอนที่หกนะครับ